เออเสียงดังฟังชัดเลย
หมดแล้วกะ
เต็มหูเลยแม่
หมดแล้วกะ
เออเออ
ห้ากำก่อนที่ให้กิน
ห้ากรัมห้ากรัม
5 กำก่อน 5ร้อง5ทีแล้วพ่อจะให้ลูก5ทีสิ
ห้ากำ
5ทีหนึ่ง
โอ้
หนึ่ง <laughs> เออ สอง
งงงงงงละ
ขอบพระคุณดาว100ดวงนะคะจากแม่อ้อยด้วยนะคะ 3 4
สอง นี่ขอบคุณ สามสี่ อ่ะอีก
อีกทีเดียวเลยอีกทีเดียวลูกอีกทีเดียวอีกทีเดียว
ทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อีกทีเดียวลูก
ชูอีกทีนึงครับ
อีกทีนึงลูก อีกทีนึงครับคนหล่อครับอีกทีนึงครับ
ชูอีกทีนึงครับ อีกทีนึงครับอีกทีนึง
อีกทีนึงครับโอ้น้ำลายย้อยนะพ่อนะ <laughs> ดู น้ำลายย้อยมาก
อีกทีนึงลูกอีกทีนึง ได้ไหมได้ไหม
นี่ครบแล้ว
ตามสัญญาตามสัญญา
ขอบพระคุณดวงดาว 50 ดวงจากคุณมัทนาด้วยนะคะนี่ คุณมัทนาให้กำลังใจพี่ทูและพี่ปลิว <laughs> เพราะเสียงนกยูงนี่
เดี๋ยวไปส่งเอกสารก่อนนะ
จ้ารีบมาเด้อ
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
เจ้า
จะตกอีกไหมเนี่ย น่ากลัวเหลือเกินฝนไม่ตกนะ
มาอีกแล้วเจอปอปอหัวหน้าจุ้ยบ่อยยิ้มกว่าลูกอีกโอ้เห็นไหมแม่
เซตเดิม เซตเดิม เซตเดิมเมื่อเช้าค่ะ
รอว่าเขาจะเพี้ยงขี้ใส่เราไหม
ไม่ไม่ไม่ ที่เขาเก็บหมดแล้ว
นี่แม่ดูความที่ช้างเขาไว้ใจพี่ควานมากนะคะสามารถลอดท้อง
ดึงไปไหนดึงไหน
เข้าไปใกล้ๆขาเขาลอดขาต่างๆได้เลยแม่ถ้าช้างที่เขาไม่คุ้นเคยกับเราอะค่ะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะอันตรายมากเพราะฉะนั้นเวลามีนักท่องเที่ยวมาถามเราว่าเขาลอดท้องช้างได้ไหมคะไม่ได้นะคะที่นี่เราไม่ได้ฝึกให้ช้าง นำนักท่องเที่ยวมาลอดท้องไม่ได้นะคะอันตรายนะคะ นี่ สวัสดีรอบบ่ายทุกท่านเลยนะคะ 1,392 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะเราอยู่กับมูทูหรือว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ท่านทูตสันทวไมตรีของเราแน่ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ ครบรอบ1ปีที่พี่ทูได้กลับบ้านแล้วนะแม่โอ้ เดือนหน้าก็จะมีการจัดฉลองวันเกิดพี่ทูนะก็คือถือว่าวันที่กลับมาเหยียบผืนแผ่นดินไทยที่เป็นบ้านเกิดเป็นวันเกิดพี่ทูด้วยนะคะแม่ๆก็เตรียมจัดงานแล้วนี่ ใครสนใจร่วมกิจกรรมก็ไปสอบถามกันได้นะคะ